โอ้โห กุหลาบพุกามค่ะ ออกดอกเป็น10ดอกเลยค่ะต้นเนี้ย บางกิ่งก็มี5ดอก บางกิ่งก็มีตั้ง4ดอกนะคะกำลังแย้มค่ะกำลังจะบานสวยมากเลย แต่ต้องมาเจอสภาพแบบนี้ค่ะ เหมือนกำลังมีความสุขอยู่แล้วโดนเบรกจนหัวทิ่มเลยค่ะ เช้าเช้ามาแล้วเจอแบบนี้ค่ะ อารมณ์ คือดอกหลุดดอกร่วงหล่นค่ะ ก่อนบานนะคะ ความรู้สึกเหมือนเรากำลังวิ่งวิ่งจะถึงเส้นชัยอยู่อะ แล้วโดนใครก็ไม่รู้อ่ะ มาเตะตัดน่องอ่ะ ล้มหน้าขมำเลยค่ะ ประมาณเนี้ย วิธีแก้ปัญหาค่ะ 1. เตรียมไข่ดิบมา1ฟอง ใช้ทั้งเปลือกเลยค่ะ 2. ก็คือกะปิค่ะ ประมาณเกือบ1ช้อนโต๊ะค่ะ อย่างที่3ก็คือ ผงชูรสค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ข้อที่4ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ จะใช้ประมาณสัก2ฝาของเขานะคะ 5 คือนมสดรสจืดค่ะ หรือว่าโยเกิร์ตหรือว่านมเปรี้ยว จะหมดอายุหรือยังไม่หมดอายุก็ใช้ได้ค่ะ และสุดท้ายก็คือน้ำซาวข้าวค่ะ แทนน้ำเปล่านะคะ จะดีกว่าน้ำเปล่า เมื่อกี้เพิ่งไปล้างข้าวมาสดๆเลยค่ะ เมื่อได้ครบทุกอย่างแบบนี้แล้วนะคะ ก็มาทำการผสมทุกอย่างรวมกันให้เข้ากันอย่างดีเลยค่ะ มาเริ่มกันที่กะปิค่ะ เราจะทำการละลายกะปิก่อนนะคะ เพราะว่ากะปิเขาจะละลายช้าค่ะ ใส่น้ำซาวข้าวลงไปสักหน่อยนึง ใส่พร้อมไปกับผงชูรสก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเน้นๆบี้ๆสับๆเขานะคะ ให้เขาละลาย ตอนนี้เริ่มจะละลายแล้วค่ะ เหลืออีกหน่อยนึง ประมาณนี้ค่ะ ก็ได้แล้วเนี่ยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยไข่ดิบค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลย เปลือกไข่ไม่ได้ทิ้งนะคะ แค่วางไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยขยำใส่รวมไปนะคะ ถ้ามีเปลือกไข่แห้งนะคะนำมาตำแล้วก็ใส่รวมลงไปได้อีกค่ะ จากนั้นก็เติมกระทิงแดงลงไปค่ะ ใช้ปริมาณสัก2ฝาของเขาเลยค่ะ ฝาที่2ค่ะ เติมลงไป เสด็จเสด็จหน่อย ต่อมาจะเป็นนมสดนะคะ แต่ว่าหานมสดไม่ได้ค่ะ ก็เลยใช้นมเปรี้ยวที่หมดอายุไปแทนได้เลยค่ะ หรือว่าใช้โยเกิร์ตก็ได้นะคะ ประมาณสัก1กล่องค่ะ หรือว่า1ขวดประมาณนี้ก็ได้ค่ะ คนๆ ตอนแรกนะคะ คิดว่าจะเหม็นค่ะ เพราะว่าไม่ชอบกลิ่นกะปิใช่ไหมคะ แต่ที่ไหนได้อะพอใส่ทุกอย่างรวมกันไปแล้วอะโดยเฉพาะเครื่องดื่มชูกำลังอะค่ะ หูกลิ่นหอมมากเลย หอมอะ เอาไปทำกับข้าวได้หรือเปล่าเนี่ย มันดีอะ จากนั้นเราก็เติมน้ำซาวข้าวที่เราไปล้างข้าว เพื่อที่จะหุงเมื่อสักครู่อะค่ะนำมาเติมลงไปค่ะ แล้วก็คนๆตีๆให้เข้ากันค่ะ แล้วทำการกรอกใส่ขวดปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเขียนฉลากบอกด้วยนะคะว่าขวดเนี้ยเป็นขวดใช้สำหรับอะไรค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเขาไปผสมกับน้ำประมาณ 10-20 ลิตรนะคะ ใช้รดต้นไม้ค่ะ เราจะนำเขาไปรดต้นไม้นะคะ ไม่ว่าไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าผักนะคะ ทุกๆ7วันเราจะรดเขาด้วยฮอร์โมนสิ่งนี้นะคะ ก็คือฮอร์โมนเร่งดอก ผักกรอบ เขาจะช่วยทำให้ขั้วเหนียวขึ้นนะคะ ไม่หลุดไม่ร่วงง่ายๆก่อนบานค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็นำฮอร์โมนของเรามาผสมกับน้ำเปล่าประมาณ 10-20 ลิตรอะค่ะ เราใช้ถังสีเนี่ยมันประมาณ 18 ลิตรนะคะ เติมน้ำลงไปให้เต็มถังเลยค่ะ ถังสีเนี่ยมันจะจุได้ประมาณ 10-20 ลิตรอะค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำลงไปเลย แล้วก็เพื่อให้ฮอร์โมนกับน้ำที่เราเติมลงไปนะคะ ผสมเข้ากันดี ก็เอาไม้เนี่ยแหละค่ะ คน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  ให้มันผสมเข้ากันดี จากนั้นก็ตักไปรดต้นไม้ได้เลยค่ะ ต้นอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะกุหลาบพุกามที่เรามีปัญหาอยู่ โป๊ยเซียน สัง แล้วก็โป๊ยเซียนแคระ รดได้หมดค่ะ แล้วก็อันนี้กวักมรกตค่ะ แล้วก็ตระกูลไม้ใบค่ะ ไม้ประดับพวกอโกนิมาทั้งหลายแหล่นะคะ รดได้หมดละค่ะ นี่ก็จะเป็นสังค่ะ เตรียมจะทำไม้ดัด ต้นกุหลาบพุกามต้นนี้ค่ะ ที่มีปัญหาลดลงไปเลยค่ะ ลดไปเยอะๆ ประมาณวันสองวันผ่านไปนะคะ ท่านผู้ชมดูสิคะ ตอนนี้กิ่งก้านดอกใบของเขาอุดมสมบูรณ์ 100% แล้วนะคะ สังเกตดูที่ขั้วเขาจะเหนียวขึ้นค่ะ แข็งแรงขึ้นค่ะ ดอกก็ดกขึ้นด้วยค่ะ ใบที่มีลักษณะเหลืองๆก็หายไปเป็นสีเขียวแล้วค่ะ ท่านผู้ชมคะ เมื่อเราได้ทำการบำรุงต้นไม้อุดมสมบูรณ์แล้วนะคะ องค์ประกอบรองนะคะ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของแสงแดดค่ะ แสงแดดนะคะ จะต้องพอเหมาะพอดีกับพันไม้นั้นๆด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องลมค่ะ พันไม้บางชนิด ลมพัดแรงเกินไป ดอกก็อาจจะหลุดได้เช่นกันนะคะ และต่อมาก็เรื่องของน้ำค่ะ ต้นไม้บางสายพันธุ์ ถ้ารดน้ำมากเกินไป หรือมีน้ำขังอยู่ในจานรองกระถาง ขณะออกดอกก็จะทำให้ดอกหลุดได้เช่นกันนะคะ และถ้าหากว่าเรามีปุ๋ยคอกนะคะ เราก็สามารถใส่ให้กับต้นไม้ได้นะคะ สักประมาณ 15 วันครั้งก็ได้ค่ะ ก็จะงามได้สมใจละค่ะ ใครที่มีปัญหาเช่นเดียวกับ sarathai นะคะ ก็ลองสังเกตดูว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็ทำการแก้ไขโดยใช้วิธีดังกล่าวนี้ได้เลยค่ะ โชคดีมากเลยค่ะที่แก้ไขทัน ดอกนี้เลยได้บานสมใจค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปสวยๆต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ